ผมกลัวคุณจะมาเอาพนักงานทำความสะอาดของสโมสรผมไปนะสิ โอ้โห จากด้านของพอลบาร์เบอร์ครับ CEO ใหญ่ของไบรตันได้พูดติดตลกว่า แสดงความกังวลเลยเชลซีเนี่ยอาจจะเข้ามาทาบทามดึงเอาพนักงานทำความสะอาดของพวกเขาเนี่ยไปร่วมทีมอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ จะเอาไปหมดทั้งสโมสรเลยหรือไง เราต้องบอกเลยว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับไบรตันปล่อยมาร์คคูคูเรย่าแบ็กซ้ายคนสำคัญให้เชลซีครับด้วยค่าตัวราวๆ60 ล้านปอนด์หลังจากนั้นไม่นานเชลซีหวนกลับมาเอาแกรมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันครับพร้อมทีมงานสตาฟเนี่ยเกือบยกชุดไปทำงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต่ออีกนะครับ แถมไม่พอครับเชลซียังคงมีข่าวต่อเนื่องกับมอยเซส คาเซโดมิดฟิลด์ไดนาโมของไบรตันครับรวมมาถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อีกคน เมื่อคืนครับอดไม่ได้ครับพอลบาร์เบอร์เข้าร่วมประชุมผู้บริหารฟุตบอลซึ่งจัดโดย Financial Times ครับอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากแซวเชลซีคู่ค้าคนสำคัญเขาบอกว่า ผมมีความสุขเสมอเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเชลซีผมไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนอกจากจะเป็นการโทรมาเพื่อสตาฟโค้ชของเรา <laughs> ผมบอกพนักงานทำความสะอาดให้ระมัดระวังตัวเอาไว้เพราะคุณไม่มีวันรู้ได้เลยว่าเชลซีเนี่ยอาจจะกำลังตามหาตำแหน่งนี้อยู่เหมือนกันนะพูดกันอย่างจริงจังสโมสรขนาดแบบเราจะสามารถแข่งขันได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดเท่านั้น นั่นรวมไปถึงสิ่งที่สโมสรฟุตบอลควรจะทำอยู่แล้วทั้งการขายตั๋วให้เกลี้ยงและการหาสปอนเซอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วค่าลิขสิทธิ์โทรทัศน์มีความสำคัญอย่างมาก ผมจะบอกว่าทางเดียวที่จะให้เราสร้างกำไรให้เจ้าของสโมสรเนี่ยไปพร้อมกับการแข่งขันเพื่อคว้าชัยชนะคือเราต้องหาผู้เล่นในตลาดซื้อขายซึ่งสโมสรอื่นอาจจะหาไม่เจอ เราต้องดึงผู้เล่นเหล่านั้นเข้ามาจากตลาดที่ราคาไม่สูงสักเท่าไหร่แล้วพัฒนาพวกเขาให้ดีสุดท้ายแล้วหากผลงานดีเนี่ยเราก็จะขายพวกเขาเพื่อทำกำไรต่อไป อันนี้คือสิ่งที่พอลบาร์เบอร์ได้พูดไว้ครับกลัวว่าสิงห์บลูเชลซีจะมาทาบทามเอาพนักงานทำความสะอาดของพวกเขาไปอีกคนหนึ่งครับโอ้โหไม่รู้ว่าเชลซีตามหาตำแหน่งนี้อยู่หรือเปล่าอันนี้พูดติดตลกแซวกันเล่นๆนะครับ จะเอาไปหมดเลยหรือไงเชลซีก็ต้องไปตามดูนะว่าจะเป็นยังไงครับอันนี้แค่การแถลงการของพอลบาร์เบอร์ครับ CEO ใหญ่ของ Brighton and Hove Albion นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่น